ไม่รู้ว่าพวกผมปาได้ใช่ไหม อุ้ย อุ้ย เอาละครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่ผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม ก็ วันนี้เราอยู่กับพลั่วสนาม อ่า นี่เราอยู่กับมีดพลั่วสนามนะครับผม มีดตัวนี้ก็ ไม่ได้เล่นนานละ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นมีคนเล่นด้วยนะครับผม เมื่อก่อนก็เมื่อก่อนก็มีคนเล่นอยู่นะ เออ แต่แต่น้อยแต่น้อยเมื่อก่อนมีคนเล่น เมื่อก่อนผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผมเล่นพลั่วสนามนะ มันมันเท่มากๆนะ สำหรับพลั่วสนามนะครับ มันแรงด้วย เออ มันทีเดียวตายอะ power มันร้อยนะพลั่วสนามอะ มันแรงครับ อย่างเงี้ย อย่างที่ผมทำเนี่ย อย่างที่ผมทำอย่างที่ผมตีให้ดูเนี่ยครับ ทีเดียวแตกนะครับ ทีเดียวตายได้เลยนะครับ แล้วก็พลั่วสนามเนี่ยสามารถปาได้ด้วยนะ สามารถปาได้ด้วย แต่ว่าอันนี้ เฮ้ย เออ ใช่ละ เออ ปาถูกต้องละ เออ มันสามารถปาได้นะครับ เมื่อก่อนน่ะ รุ่นแรกเนี่ย มันจะปาได้แค่ ปาได้แค่อันเดียวนะครับผม นะ แต่ว่ามีดจะไม่หายนะครับ ไอ้เหี้ยเฮ้ย ทำไมไม่ได้วะ <laughs> ปาแล้วมีดจะไม่หายนะครับสำหรับพลั่วนะครับ พลั่วตัวนี้ พลั่วสนามนะครับผม เท่ ผมชอบเหมือนกัน เท่เท่เท่ แต่ว่าระยะอาจจะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ อาจจะสู้พวกแบบ Fang Blade หรือสู้แบบเอ่อ lightsaber ไม่ค่อยได้นะครับผม ปาได้ครับผมนะครับ ปาได้สี่ครั้งนะครับ อันนี้ปาได้สี่ครั้ง หมดแล้วนะครับ เฮ้ย ปาได้สี่ปาได้ห้าครั้งเลย หมดครับผม พอปาหมดแล้วก็หมดแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีดก็ยังอยู่ มีดยังอยู่ ครับผม ตอนนี้เราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราอยู่กับด่าน Burning Hall นะครับผมเนาะ อยู่กันเซิร์ฟสองสิบห้าเลย เอ้า <laughs> อยู่ๆก็ตายเลยไม่รู้ตัว โอ้มันเล่น lightsaber กันวะ อุ้ย โอ้โห ได้อยู่ตัวหนึ่งว่ะ โอ้โห <laughs> เราปาได้เว้ย ต้องเล่นแนวนี้ คือปัญปัญหาคือมีดมีดเรามันสั้น มีดเรามันสั้น ไอ้ damage อะเออยอมรับว่าแรง โอ้ โหเหลืออันเดียวว่ะ เก็บไปแช่สุดท้าย อู้โดนต่อยละเอ้ยตุยหลัง <laughs> ได้ตัวหนึ่งว่ะ ไม่เอาได้เลขเอาได้โกนนะว่ะ <laughs> ฟันไม่ได้กับปลาเอา อะไรแค่สองอันเอง โอ้โหไม่เลย เอาเอาเอาได้ได้สองตัวว่ะ โอ้โหโดนฟันเกือบตายว่ะ โดน lightsaber นะ หลุดป่ะ โอ้โหเยอะ <laughs> โดนอยู่อะ <laughs> โดนอยู่โดนโดนแต่ไม่ตาย ไอ้เหี้ยเข้าไปทำไมเนี่ย โอเคครับผมตอนนี้เราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ห้องสักทีหนึ่งนะครับ <laughs> อันนี้ผมสร้างขึ้นมาเองเลยนะ ผมสร้างเองเลยนะครับเนี่ยกว่าจะได้ห้องที่สิบสามนี่ก็สร้างอยู่นานหลายนาทีนะครับ สร้างออกสร้างออกตอนแรกได้ห้องห้าสิบสองอะไปห้าสิบหก สร้างอยู่นานอะกว่าจะได้ห้องยี่สิบสามเนี่ยเออได้ห้องยี่สิบสามคือห้องห้องใกล้สุดละก็เลยเออเอาห้องยี่สิบสามแล้วกัน ไม่รู้ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าพวกผมปาได้ใช่ไหม <laughs> มีดาบอ่ะ ดาบคู่อ่ะดาบคู่อ่ะ มันน่าจะเก็บมีดกันได้ด้วยเนาะ อะไรตัวเอง อุ้ย โอ้โห นั่งกันเลยเหรอตัวเอง หืม นั่งเลยเหรอตัวเอง ดาบคู่เอ้า โดนมีดแทงว่ะ เดี๋ยวดาบคู่เราก็ต้องเล่นบ้างผมก็อยากเล่นเหมือนกันมีดบางระจันนะ อุ้ย อุ้ย <laughs> โดนสีไฟคนไม่ค่อยเข้าเล่นเท่าไหร่นะส่วนมากก็ถ้าจะไม่ชอบเล่นมีดกันละมั้ง
Helmet protection.
อุ้ย อุ้ยกว่าจะโดน ฟันลุยหลายยกเหมือนกันนะ
Chain slugger.
ดีนะมีดพั่วเราร้อยอ่ะถ้าพั่วเราไม่ร้อยนี่หืม มีดมันก็คนมันจะเล่นน้อยหน่อยเนาะคนไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่มีดนะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะมีดอ่ะคนไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ แต่นึกถึงสมัยก่อนที่สร้างห้องเล่นมีดแล้วก็มีคนเล่นอ่ะ อุ้ย เอาปะล่ะเดี๋ยวปาพั่วเอาปะล่ะ เอ้า ที่โดนลุมหรือนี่ อะไร โดนถากถากอะโดนถากถากเหรอฮะ อือหือ พวกเรามันแรงนะ ทั้งห้องมีอยู่สามคนห้าคนเนี่ย <laughs> ที่เหลือก็ออกไปกันแล้วนะ อู้ จะเอาเหรอจะเอาเหรอเราอืมอืมอ่ะจะ จะจะ อืมเนียนนะเราเนียนนะเนียนนะฮะ โอ้ดาบ ดาบมันยาวนะ คือจะเล่นเจ็บเอาเรื่องนะดาบอะไม่ใช่ไม่เจ็บนะ โดนฟันหัวแตกกับเพื่อน อ่ะ อุ้ยระเบิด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  กิ้งเป็นลูกข่างเลย เฮ้ยไอ้ชิบป่าเปิดความไปแล้วด้วย เฮ้ย เฮ้ย อือหือ เฮ้ย เมาเมาไม่ติด อืมเกือบตายนินจาสาวอะนินจาสาวอะ โอ้โห โดนซีไฟลอยต่อหน้าต่อตาเลยนี่ ปลาพั่วเลยนะ เจอปลาพั่ววะเจอปลาพั่ววะ อืมเฮ้ย ปลาพั่วนี่ต้องเล็งดีๆนะไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้านะ <laughs> เฮ้ย เอ้า อ้าวจะแมงหลบ มีมีซิกแซกหลบเหรอเราอ่ะมีซิกแซกหลบอ่ะฮะ ฮะ โอ้โหปลาอย่างนี้เลยเหรอพี่เอาไป โอ้โหโดนลุมโดนลุมหืมเฮ้ย
Chain Slugger.
โอ้โห จินสลึกเอ
Chain Slugger.
พี่ไม่รู้ใช่ไหมว่าพวกผมปลาไหนอ่ะ ไม่รู้ใช่ไหมอุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด เกือบเกือบแตกเกือบแตก อ้าวแล้วก็ไม่มีใครมาวิ่งมาโดนให้เราเลย จุยนะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ ฮะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งยาวกว่ามาอะไรตอนจะจบเกมวะ ฮะเพื่อนฮะ อือหือไม่โดน เอาปะล่ะเอาปะล่ะ อือหือหุ้ยดาบดาบดาบของอันตราย อือหือ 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 กว่าจะโดนนี่ มันต้องมีจังหวะของมันนะพวก พวกนี่ก็เล่นยากอยู่นิดนึง <laughs> ก็ไม่เชิงว่าเล่นยากหรอกครับผม คือเอางี้ดีกว่าถ้าถ้าเราไอ้เจระเบิด <laughs> ถ้าเราไม่เจอเอ่อ เอาเป็นว่าพวกเนี่ยถ้าเราไม่เจอ lightsaber เนี่ย มันก็สู้ได้ทุกมีดแต่ละครับผมมันก็สู้ได้นะถึงแม้เรื่องระยะมันอาจจะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ อย่างเจอดาบคู่หรือเจอ Fang Blade หรือเจอแบบเอ่อมีดปังตออะไรอย่างเงี้ยเออถามว่าผู้สู้ได้ไหมสู้ได้แต่ว่า จะต้องอาศัยความชำนาญหรือความเก่งกาจของผู้เล่นสักนิดนึงนะซึ่งกูเล่นกากเพื่อน <laughs> มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะอืม แต่ถ้าเจอ lightsaber นี่ แทบจะสู้ไม่ได้เลยนะเพราะว่า lightsaber มันฟันสองจังหวะแล้วมันมีดมันยาวไงพวกมันฟันจังหวะเดียวแล้วมันช้าเนี่ยอย่างที่ผมฟันเนี่ยกว่าแม่งจะลงอ่ะ saber แม่งใส่ก่อนแล้วตาบเลยเนี่ยนั่นๆเจอ lightsaber แล้วเจอ lightsaber แล้ว lightsaber lightsaber เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
Chain Slugger.
โอ๊ยระเบิด ประเด็นนะถ้าไม่เจอ lightsaber ก็ไม่ใช่ปัญหานะ เนี่ยปัญหาเรามาแล้วเนี่ยปัญหาของมัน <laughs> ปัญหาเรามาแล้วตัวเป้งด้วย อืม มันเล่นในนี่กันอะ เล่น lightsaber เราอาจจะต้อง โอ้โหได้หัวตัวหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวนี้เล่นถังแก๊สเหรอนาย <laughs> ตายไป lightsaber นี่สู้ยากโอ้โหแม่งมีคนเล่นถังแก๊สเฮ้ยมีคนขโมยถังแก๊สมาว่ะ <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยแก๊สแม่ง lightsaber โอ้โหแตกกูเจอ lightsaber ก็ยากหน่อย ต้องต้องหลอยเอา lightsaber ถ้าไม่หลอยก็ใช้มีดปาในการแก้ทางแต่มันก็คงไม่อยู่นิ่งๆให้เราได้ปามันหรอก <laughs> ไอ้พวก lightsaber พวกนี้ หันไม่ทันว่ะหันหันแล้วฟันยากมาก โอ้โห lightsaber อยู่ หัวแตกว่ะ หัวแตกว่ะ รู้จักมีดผมน้อยไปแล้ว เอามาสิมาสิมาสิ อะไร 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 โอ้โห
Helmet protection.
โอ้โหไอ้เหี้ยเต็มหน้ากูเลยเพื่อนเอามามา ห้าวิสุดท้าย โอ้โหไอ้เหี้ยกูโดนลูก
Red team win.